เมล็ดพันธุ์แห่งใจ ครั้งหนึ่งในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ที่เต็มไปด้วยเสียงจิ้งหรีดร้องระงม และแสงแดดอุ่นๆที่สาดส่องผ่านเมฆบางๆ มีเมล็ดพันธุ์เมล็ดเล็กๆเมล็ดหนึ่ง นอนอยู่บนพื้นดินอย่างสงบ ชื่อของมันก็คือ เมล็ดใจ เมล็ดใจไม่ใช่เมล็ดที่พิเศษที่สุด ไม่มีสีสันสดใส หรือกลิ่นหอมหวาน แต่มีความลับซ่อนอยู่ในเปลือกบางๆของมัน ฉันจะเติบโตขึ้นได้ยังไงนะ เมล็ดใจคิดกับตัวเอง วันแรก มันรู้สึกเย็นเยือกจากฝนที่ตกลงมาโอ้โห เย็นจังเลย เมล็ดใจสั่นเบาๆ แต่แล้วลมอ่อนๆก็พัดผ่านมา แกว่งไกวเปลือกของมันอย่างนุ่มนวล ไม่เป็นไรนะ ทุกอย่างจะดีขึ้น ลมกระซิบ ผ่านไปไม่กี่วัน เมล็ดใจได้รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆในทุ่งนี้เช่น เจ้าตุ๊กแกตัวกลมที่ชอบวิ่งเล่นบนใบหญ้า ผีเสื้อสีทองที่โบยบินอย่างอิสระ และหิ่งห้อยน้อยที่ส่งแสงวิบวับในยามค่ำคืน ทุกวัน เมล็ดใจจะฟังเสียงของธรรมชาติ และลองหายใจลึกๆตามเสียงลมแม้จะยังไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงในตัวเองมากนัก แต่มันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่อบอุ่นขึ้นในใจ วันหนึ่ง เมล็ดใจตื่นขึ้นมา รู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้น เอ๊ะ มีรากเล็กๆ แทงออกมาจากเปลือกของฉันด้วยเมล็ดใจตื่นเต้นจนแทบจะกระโดด รากเล็กๆ ค่อยๆคลานลงไปในดิน สอดสายหาน้ำและแสงแดด แม้ระหว่างทางจะเจอก้อนกรวดแข็งๆ หรือรากต้นไม้ใหญ่ที่ขวางทาง รากก็ไม่ยอมถอย มันค่อยๆแทรกผ่านไปอย่างใจเย็น ตอนกลางคืน หิ่งห้อยน้อยมาหาเมล็ดใจ ส่งแสงวูบวาบให้กำลังใจ อย่ายอมแพ้นะเมล็ดใจ ทุกอย่างต้องใช้เวลา เมล็ดใจยิ้มเบาๆ รู้สึกเหมือนได้พลังเพิ่มขึ้น วันเวลาผ่านไปอีก ก้านเล็กๆ โผล่ขึ้นมาจากผืนดิน ยืดตัวขึ้นอย่างช้าๆ เจ้าก้านเล็กได้รับแดดอุ่นๆ และฝนเย็นๆอย่างพอดี แต่แล้ววันหนึ่ง ลมแรงพัดผ่าน ก้านเล็ก เอ็นเอียงและหวั่นไหว เมล็ดใจรู้สึกกลัวว่าอาจจะล้ม แต่เจ้าตุ๊กแกตัวกลมโผล่มาเกาะก้านเล็กๆ ส่งเสียงร้องเป็นกำลังใจ เราจะไม่ปล่อยให้เจ้าล้มเด็ดขาด หลังจากลมสงบ ก้านเล็กก็ตรงขึ้นอีกครั้ง และในที่สุด ดอกเล็กๆก็เบ่งบานออกมา มีสีม่วงอ่อน และกลิ่นหอมอ่อนๆ เมล็ดใจรู้สึกภูมิใจมาก แม้จะเป็นดอกเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ ไม่ใช่เพราะเร่งรีบหรือแข่งขัน แต่เพราะมันพร้อมและเปิดใจให้ทุกสิ่งเข้ามาเติมเต็ม เมล็ดใจได้เรียนรู้ว่า ความอุดมสมบูรณ์ที่แท้จริง คือการเติบโตในจังหวะของตัวเอง ด้วยความใจเย็น อ่อนโยน และกล้าที่จะอยู่กับสิ่งที่เป็น